ก่อนเทรดเงินจริงต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อนนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะ คุณลองคิดดูว่าตอนนี้สมมติคุณเป็นมือใหม่นะครับ และมือใหม่เนี่ยเพิ่งเรียนใช่ไหมเพิ่งรู้จุดเข้ารู้เทคนิคมาแล้ว ใส่เงินจริงเลย ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นยังไงครับ ใช่ป่ะ ผลลัพธ์ก็คือล้าง ล้างตลอด ไม่ว่าคุณจะใส่เงินเท่าไหร่ สังเกตดู หายหมด ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วคุณสบายใจได้นะ ใครที่ยังไม่ได้เทรดณขณะนี้นะครับ และกำลังถามอยู่ว่า อ้าว แล้วต้องมีทุนเทรดเท่าไหร่ บอกเลยว่าทุนเทรดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ น้อยก็ได้นะ มันไม่ได้สำคัญเลยในช่วงแรกว่าจะทุนเทรดมากหรือทุนเทรดน้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณทุนเทรดเยอะ แต่คุณยังฝึกข้าม step อยู่ ยังไม่เก่งพอ ผลลัพธ์สุดท้ายคือทุนก็เหลือศูนย์นะครับ และถ้าเกิดคุณมีทุนเทรดน้อย ยังฝึกไม่เก่งพอ แต่ไปลงเงินแล้วก็จะเหลือศูนย์ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเอ่อมันไม่ได้สำคัญในช่วงแรกว่าคุณมีเงินเท่าไหร่นะครับ แต่มันสำคัญอยู่ในช่วงนี้แหละว่าคุณจะฝึกยังไงล่ะก่อนที่คุณจะลงเงินจริงนะครับ คุณเล่น demo ก่อนก็ได้นะ แต่วันนี้เขาเรียกว่าก่อน demo อีก ก่อนเงินจริงอีก มันเป็นยังไง เอาล่ะ มาดูกัน ก่อนเงินจริงนะ สิ่งที่คุณต้องทำคือแบบนี้ครับ อันนี้จำเป็นมาก พื้นฐาน เอ็ม ที โฟร์ ให้คล่องก่อน ใครที่แบบใหม่มากๆนะครับ ใหม่มากๆเลย แล้วอยากจะเทรดเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนี่แหละนะครับ เอ็ม ที โฟร์ ให้มันคล่องก่อน เพราะถ้าเกิดคุณไปลงเงินจริงแล้ว มี มีแบบนี้นะ แบบกดผิดกดถูกครับ จะกด buy ไปกด sell อ่ะยังไม่คล่อง อยู่ดีหน้าต่างอันนั้นหาย ดึงกลับมาไม่ได้ ทำยังไง อ้าว กด buy ไปแล้ว ยังกด เอส แอล ตรงไหน ทำไม่เป็น มันผิดพลาดกันได้ จะกดล็อตหนึ่งดันไปกดล็อตสิบ จะกด ศูนย์จุดหนึ่ง ไปกดล็อตร้อยอย่างเงี้ย โห ไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อผิดพลาดของนักเทรดมือใหม่ คุณจงคล่องคุณนี่ก่อนไปแบบไปเล่นให้มันคล่องสักเดือนนึง กดลองผิดลองถูกให้หมดนะครับ เพราะคุณคิดอย่างนี้นะว่าเฮ้ยการเทรดเนี่ยมันสำคัญจำเป็นนะ มันไม่ใช่แบบเอาเงินมาละลายเล่น มันไม่ใช่แบบนั้นนะ โอเคไหมครับ ข้อนี้คิดว่าคุณทำได้อยู่แล้ว เอ็ม ที โฟร์ ให้ผ่านก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือตรงนี้ครับ มันคือตรงนี้ คุณต้องเรียนใช่ป่ะ พอคุณเรียนครับคุณจะมีระบบเทรด สมมุติคุณได้ท่าเทรดมาท่าหนึ่งนะ ใครไม่รู้เรียนเรียนกับผมนะครับ อ่ะ ผมให้เทคนิคการเทรดไป สอนทุกอย่างดีมากๆ แต่สิ่งหนึ่งก่อนที่คุณจะลงเงินจริงเนี่ย ต้องอธิบายจุดเข้าเทรดและเงื่อนไขของการเทรดได้แบบชัดเจนก่อน คุณสาม คุณนะต้องสามารถเขียนเงื่อนไขของมันออกมาได้หมดนะครับ ว่าอ่ะเงื่อนไขนี้ต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถมี checklist ของตัวเองได้ เขียนมันออกมา list มันออกมา ถ้าเกิดคุณไม่สามารถมีเงื่อนไข นะ คุณไม่ละเอียดพอในการกำหนดเงื่อนไขนะครับ พอหน้างานจริงอ่ะ มันจะมั่ว คิดว่ามันจะมั่ว เวลาเราลงเงินจริงอ่ะ มันจะมีแต่ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเทรดว่ะ อยากเทรด อยากเทรด พอเจออะไรที่มันคลับคล้ายคลับคา เหมือนจะใช่ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ สมองคุณจะสั่งให้คุณกดออเดอร์เลย เพราะอยากเทรดแล้ว เพราะเงินจริงมันลงไปแล้วอ่ะ มันจะพลาดนะครับ และโอ้โห มันเป็นการฝึกพฤติกรรมที่มันไม่ดีกับการเทรดของตัวเองด้วยนะ เหมือนกับว่าเฮ้ยจะเทรด คุณไปฝึกพฤติกรรมที่มันเทรดไม่ถูกตั้งแต่แรกอะ พฤติกรรมเนี้ยมันจะติดเป็นนิสัยนะครับ แล้วมันจะอยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปเรื่อยๆ เทรดกี่ปีมันก็ไม่สำเร็จ เติมเงินเติมเงินเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเลย คุณต้องเขียนอธิบายเงื่อนไขการเทรดให้ได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง รอกราฟลงมาเท่าไหร่ยังไง อ่ะ สอง รูปของกราฟเป็นยังไง อ่า สาม มีอะไร confirm บ้าง confirm ด้วยอะไร อย่างเงี้ย อ่ะ ซี ที พี เอส แอล ตรงไหน เขียนอธิบายให้มันครบนะครับ ถ้าเกิดคุณอธิบายได้ มีรูปภาพอะไรที่มันชัดเจน คุณจะเก่งอ่ะ เออ คุณจะพร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะลงเงิน อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นสิ่งนี้ครับ คือ back test คุณต้อง back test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  นะครับ ใครไม่เข้าใจ back test คืออะไร back test คือการไปดูกราฟย้อนหลัง เขาบอกงี้นะครับว่า การดูกราฟเนี่ยมันเหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง อ่า เหมือนกับการอ่านหนังสือเลยนะครับ เพราะว่าในทุกๆกราฟเนาะมันแสดงผลว่าเนี่ย เอ้ย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ ทรงแบบนี้ pattern แบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว คุณควรจะไปดูอดีตของมันเนาะ ไปดูมันว่าภาพแบบเนี้ย เฮ้ย มันก็กำไรนะ จะเข้าจุดไหนดี หน้าที่ของคุณครับ คือไปจำ ไปจำรูปภาพที่มันใช่ เนี่ยครับ คุณต้องไปฝึกวาดรูปมาสิ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเรียนรู้เรื่อง pattern อ่า เรียนรู้เรื่อง pattern นะครับ คุณวาดได้ไหมว่า pattern ของคุณมันต้องหน้าตาอย่างนี้ รอราคามาอย่างนี้ ให้ราคาวิ่งไปก่อน แล้วก็ให้มันกลับมาติดตรงนี้ แล้วค่อย buy ใช่ไหม แล้วให้ราคาเด้ง อ่า ตรงนี้มี เอส แอล ข้างบนนี้เป็น ที พี วาดรูปได้ไหม อ่า เห็นรูปแบบนี้ได้ชัดไหม คุณอาจจะแคปหน้าจอนะครับกับ iPad ของคุณ แล้วก็ไปขีดขีดในกราฟจริงอ่ะ เออ แบบฝึกวาดรูปแล้วจดจำว่า อ๋อ มันมาทรงนี้นะ ฉันจะมีความมั่นใจกับมันเลยเนี่ย ฉันดูภาพเนี้ยต่อเนื่องกันมา สามสิบ รูปภาพ อ่ะ สมมติคุณต้องไป backtest ทำมาอย่างเงี้ย pattern เดียวอ่ะ ทำมาเลย สามสิบ รูป ร้อย รูป เพื่อเก็บสถิติว่าเนี่ยแบบนี้นะ ฉันทำมาต่อเนื่อง ร้อย รูปแล้ว และมันก็เป็นอย่างเงี้ยจริงๆ มันก็ลงมาแบบเนี้ยจริงๆโดยสถิติ แล้ว win rate มันก็ โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึก อ๋อ ไว้วางใจกับมันได้นะ มันอาจจะมีนะที่ฉันกดเนี่ย แล้วมันลงมาโดน stop loss อาจจะเป็นส่วนน้อย เห็นป่ะ คุณต้องฝึกเห็นจนคุณมั่นใจว่า โอ้ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้นะ แต่คนที่ไม่ได้มาฝึกวาดรูปนะครับ ไม่ได้ไปมองกราฟย้อนหลัง ไม่ได้ไปดูสถิติว่าเออมันชนะยังไง ภาพที่มันชัดเจนมันยังไง หน้างานก็มั่วเลย หน้างานก็จะเห็นอะไรก็อยากเล่นไปหมด เคยเป็นอย่างนี้ไหมครับว่า เฮ้ย เปิดออเดอร์มาโห อันนี้ก็เป็น pattern นี้ นี่ก็เป็น pattern นั้น นั่นก็เทคนิคนั้น เทคนิคนี้ มั่วไปหมดเลย ผลลัพธ์สุดท้ายคือ เทรดยังไงก็ยังไม่ชนะ get ไหมครับ เพราะเรายังไม่เลือก เรายังไม่ชัดเจนว่าฉันจะเทรดท่าไหน ไปฝึกวาดรูปครับ จนคุณรู้สถิติของมันว่า win rate มันเท่าไหร่ รู้ว่าไอ้ท่าเนี้ย ที พี เท่าไหร่เหมาะสม รู้ว่าแล้วฉันจะ stop loss ตรงไหนที่มันเหมาะสม ไปเห็นมัน ไปให้มันละเอียดที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครนะได้เรียนในคลาสนี้นะครับเนี่ยได้เรียนคลาสจังหวะเทรดเทพเจ้าของผมไปเนี่ย คุณจะรู้ทั้งหมดนะครับว่าจุดเข้าตรงไหน ที พี ตรงไหน เอส แอล ตรงไหน ทำยังไงให้มันเหมาะสมคู่ควรกับคุณมากที่สุด สอนให้ในคลาสนี้ครับ แต่สอนแล้วไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำได้เลย เนี่ยแหละหน้าที่ของคุณคือไปฝึกฝน ไปซ้อมซ้อมซ้อมนะครับ ไปดูภาพเก่าๆของคุณ ไปไปย้อนดูอ่ะเออแล้วก็ทำส่ง เนี่ยผมบอกนักเรียนตลอดนะว่า backtest มาส่งทำส่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถทำให้คุณได้คือ backtest แทนคุณ โอเคป่ะ สิ่งเหล่านี้มันคือใครทำใครได้นะครับ ยิ่งผม backtest บ่อย ผมก็ยิ่งได้ ตอนนี้อยู่ในอยู่ในโหมดที่มองกราฟ และถ้าเกิดมันขึ้น pattern ของเราขึ้นมาเนี่ย มันก็สามารถมั่นใจได้ทันทีว่ามันกล้ากดตำแหน่งเนี้ย กล้ากดออเดอร์โดยที่มันไม่ลังเลและกล้าปล่อยด้วย เพราะทำมาบ่อยแล้ว เพราะเห็นมาบ่อยแล้วนะครับ ผลลัพธ์มันเลยเกิดขึ้นกับคนที่ฝึกฝนแบบบ่อยๆเออ มันจะเกิดขึ้นนะครับ ใครที่เรียนแต่ไม่ฝึกฝนและไปเล่นเงินจริงเลย หน้างานเขาจะลังเลครับ ใช่ไหมหน้างานเขาจะลังเล พอพอ pattern สวยๆขึ้นมา เอ๊ไม่กล้ากด อ่า แล้วคุณอาจจะไปเลือก pattern ที่มันไม่สวย พอกดแล้วขาดทุน พอกดแล้วขาดทุนยิ่งลังเลไปกันใหญ่ ต่อไปไม่กล้ากดออเดอร์แล้ว ใช่ไหมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับ นี่คุณต้องไปฝึก เห็นบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ซ้อมในกระดาษ ไปวาดรูป ไปฝึกฝนที่จะมองเห็น จนคุณมั่นใจแบบแบบเห็นแล้วรู้สึกอะว่าโหกดอย่างเงี้ยยังไงมันก็โอกาสชนะมากกว่าอยู่แล้ว ต่อให้มันโดนขาดทุนก็ชิลอะพอรู้ว่าเดี๋ยวรอบหน้ามันก็มา เดี๋ยวก็ชนะได้ ต้องอยู่ในโหมดนี้นะครับ ถึงจะทำได้เนาะเนี่ยแหละคือวิธีการย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จของคุณเนาะใครนะที่จะเข้ามาในวงการเทรดนะครับ หรือตอนนี้คุณเทรดอยู่ และคุณเชื่ออยู่แล้วว่าเอ้ยคนอย่างคุณน่ะสามารถสำเร็จกับมันได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าคุณสำเร็จได้เนี่ย ป่านนี้คุณคงเลิกไปแล้วจริงปะใครที่เชื่ออยู่นะครับ ฝึกแบบนี้ย้อนกลับมาฝึกตั้งแต่ back test นะครับ เห็นจังหวะให้คุณมั่นใจให้คุณชัดเจนแล้วว่าฉันจะเข้าจุดไหน ที พี จุดไหน เอส แอล ตรงไหน คือแก่นหลักในการเทรดคือคุณจะทำยังไงให้คุณสามารถทำแบบนี้ได้ซ้ำๆต่อเนื่องทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและใช้ระยะเวลาเป็นตัวทวีคูณของคุณเนี่ยแหละคุณจะประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับและใครตอนนี้อยากจะฝึกฝนอยากได้เทคนิคดีๆแม่นๆของผมไปนะครับก็ติดต่อเรียนได้เลยในคลาสนี้ครับจังหวะเทรดเทพเจ้าสามารถติดต่อได้เลยที่ ไลน์ แอดชนะกันข้างบนนี้เลยนะครับ ไลน์ แอดตรงนี้เนาะเอาล่ะใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยสามารถสมัครแล้วเรียนได้ทันทีนะครับและมีผมคอยดูแลเป็นโค้ชให้กับคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับอยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย